สวัสดีครับ ผมนายเดชากล้าแข็งผู้อำนวยการส่วนพัฒนาผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดสระบุรีครับ
อันนี้ผอ.เคยใช้รถของ Isuzu มาบ้างไหมครับ
ครับเคยใช้รถของ Isuzu D-Max นะครับรุ่น SX นะครับใช้มา17 ปีนะครับใช้คู่มา ตลอดเลยครับ
อะไรที่ทำให้ผอ.ได้ตัดสินใจมาซื้อตัว MU-X ครับ
ครับที่สำคัญเนี่ยคือผมนี่ใช้รถ Isuzu ชอบ Isuzu หนึ่งด้านประหยัดน้ำมัน ต่างๆนะครับและรถคันที่ใช้อยู่คันเก่าก็ใช้มาเป็นเวลานานพอสมควร และตรงนี้ก็คือครอบครัว ที่จะเดินทางไปไหนครอบครัวจะได้สะดวกสบายนะครับและรูปโฉมก็ถูกใจตั้งใจมานานแล้วว่าต้องการรอรุ่นนี้เลยนะครับ พอเห็นแล้วยิ่งไปดูระบบภายในและระบบ ภายในต่างๆมีความสะดวกสบายมากมีความกว้างขวางทั้งเบาะที่นั่งต่างๆถูกใจมากครับรถคันนี้ครับ
อันนี้คือได้ลองไปขับลองขับดูระยะไกลบ้างแล้วใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้ก็ได้ลองขับไปถึงประมาณชลบุรีก็โอเคระบบการขับเคลื่อนการเร่งต่างๆก็สมบูรณ์แบบถูกใจครับ
โอ้ขับสบายเลยใช่ไหมครับ
ขับสบายใช่ครับขับสะดวกสบายมากนะครับ
ตั้งแต่ออกรถ Isuzu MU-X มาครับประทับใจอะไรที่สุดครับ
ครับที่ประทับใจของรุ่นนี้นะครับก็คือหนึ่งระบบการขับเคลื่อนนะครับการออกตัวได้ว่องไวนะครับถูกใจนะครับเหมือนรถเก๋งเลยนะครับและระบบเบรกต่างๆนะครับที่สามารถที่จอดโดยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์และสามารถขับเคลื่อนได้เลย เมื่อรถสามารถวิ่งได้เนี่ยระบบต่างๆในทำงานด้วยสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะเครื่องเสียงต่างๆก็มีความไพเราะนะครับเข้าระบบรุ่นใหม่ และระบบวงเลี้ยวต่างๆก็แคบมากนะครับเหมือนรถเก๋งนะครับระบบต่างๆใกล้เคียงรถเก๋งที่ทำให้สะดวกสบายในการขับขี่นะครับ
เซ็นเซอร์ก็ใช้ดีใช่ไหม
ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆของรอบตัวรถก็สามารถทำงานได้เป็นปกติครับได้แจ้งเตือนตลอดเวลาทำให้เรามีความ รู้สึกว่ามีการคุ้มครองตัวเราความปลอดภัยภายในตัวรถพอสมควรนะครับ
แล้วพวกเรื่องกล้องนะครับ
ระบบกล้องต่างๆครับระบบกล้อง ด้านถอยหลังรถนะครับเราดูระบบกล้องสามารถชัดเจนนะครับทำให้เราสามารถถอยหลังโดยไม่จำเป็นจะต้องมองไปกระจกด้านข้างนะมองไปที่จอมอนิเตอร์อย่างเดียวก็สามารถ ขับเคลื่อนได้โดยสมบูรณ์แบบนะครับ
แต่ในส่วนของตัว All New MU-X เราอะครับระบบมันยังมีอีกมากมายเลยนะครับผอ.
ครับส่วนระบบอื่นอ่ะผมยังใช้ไม่หมดแต่คงจะต้องหาเวลาว่างไปใช้ที่เดินทางบ่อยๆอาจจะเช่นการขึ้นเขาอะไรต่างๆนั้นยังไม่ได้เดินทางขึ้นเขาต่อไปถ้าเดินทางบ่อยๆหรือใช้ได้เป็นคล่องตัวก็คงจะสามารถนำระบบต่างๆของรถรุ่นนี้มาใช้ได้เต็มสมบูรณ์แบบเต็มศักยภาพของรถคันนี้นะครับ
ผอ.
ครับผอประทับใจอะไรในของอีซูซุสงวนไทยอะครับ
ครับบริษัทสงวนไทยเนี่ย คือ ผมได้รับการบอกกล่าวจากคนที่ซื้อรถ ว่าบริษัทสงวนไทยเนี่ยมีการบริการที่ดีนะครับทั้งการลูกค้าที่ดีการติดตามลูกค้าต่างๆ และที่สำคัญผมก็เลยตั้งใจ ไปที่ ศูนย์บริการของบริษัทสงวนไทย แล้วก็ได้พบกับเซลล์คือเซลล์ ให้คำแนะนำในด้านต่างๆ ทั้งด้านเอกสารทำให้สะดวกสบายในการ ออกรถนะครับ คือลัดขั้นตอนไปได้หลายอย่าง คือจุดเด่นของสงวนไทยก็คือการให้บริการที่มีความประทับใจในตรงนี้นะครับ ครับในโอกาสนี้ก็ใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ขอพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีนะครับให้เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกสนานแล้วครับและการเดินทางก็ให้ระมัดระวังนะครับความปลอดภัยต่างๆนะครับขอให้พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีมีความสุขในการเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ครับขอขอบคุณครับ